สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 26 ตุลาคม 2563 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเชฟบุญธรรมจัดโดยเสี่ยบุญธรรมภาคโพนะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็ 19.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live และก็ช่อง YouTube 44 นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเก็บค่าผ่านประตูวันนี้ 1,000 บาทนะครับขาดตัวครับใช้กรรมการชุดอนันต์เมฆสวรรค์และธนบลอยู่เบิกนะครับเป็นมวยเป็นกรรมการจากเวทีมาตรฐานครับเวทีมวยราชดำเนินนะครับตัดสินนะครับรับรองว่าซื่อสัตย์ยุติธรรมแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 แอดไลน์มาเลยนะครับ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกเชฟบุญธรรมประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับวันนี้เจอทางด้านพลายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยหรือพลายพยัคฆ์สอตุมานินเก่านะครับหรือพลายพยัคฆ์เกียรติวุฒิศักดิ์วันนี้ชกกันที่พิกัด 111 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพลายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยนะครับฟอร์มหลังนี่แม้ว่าจะไม่โดดเด่นนะครับก็ไปแพ้น็อกทางด้านเพชรวานอนสิทธิ์ไทยแลนด์มาเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 ที่ผ่านมาเวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนเสือกิจสมหวังไก่ย่างครับมาเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมาก็ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยนะครับเป็นมวยมาแทนเพชรสาลิศ ครับ กอแสงจันทร์หรือหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับมวยตัวนี้เป็นมวยสูงยาวเข่าดีเป็นมวยขวาเข่าในอาชีพขวางหน้าดันแทงล็อกตีเหนียวแน่นปลายแข็งแกร่งกว่าแข็งแรงกว่าวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยครับ5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็มาต่อคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมพิฆาตเล็กสิทธิ์เชฟบุญธรรมหรือจอมพิฆาตเล็กชูวัฒนะนะครับวันนี้เจอทางด้านพยัคฆ์ศรีขอนผู้กองหยัดบางบานนะครับหรือพยัคฆ์ศรีขอนเพชรแสงทองนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 138 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจอมพิฆาตเล็กศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับเป็นมวยมาแก้มือนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับฝีมือดีฝีมือครบเครื่องแล้วก็กล้าแลกกล้าสวนนะครับ มวยตัวนี้ถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนักชกจากจังหวัดเลยนะครับจอมพิฆาตเล็กศิษย์เชฟบุญธรรมคู่ที่2ในรายการผมออกไปที่ทางด้านจอมพิฆาตเล็กศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับและไปตอนคู่ที่3ในรายการนะครับคู่ที่3เป็นการพบกันระหว่างทางด้านอีสานใต้ศิษย์เชฟบุญธรรมหรืออีสานใต้ดาบหมีนครบาลนะครับซ้อมอยู่ที่ กับค่ายศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับก็เป็นมวยเจ้าบ้านวันนี้แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผมมองว่าน่าจะเอาอยู่ครับวันนี้เจอทางด้านจากตาเล็กเงาะบางกะปิครับชกกันที่พิกัด122 ปอนด์ครับมวยคู่ที่3ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านอีสานใต้ศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะคะแนนโจ๊กเกอร์แปะสาย4มาเมื่อวันที่15 กันยายน 2563 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยและก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้น็อก ทองพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยธนากรสเตเดียมในยกที่4แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนทอมมี่ชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมเมื่อวันที่2 มีนาคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนขวัญเข้มมวยไทยยิมมาเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนไม้สอภูลสวัสดิ์มาเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2562 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้เจอทางด้านจากตาเล็กเงาะบางกะปินะครับผมมองว่าฝีมือดีกว่าเหนือชั้นกว่าจัดจ้านกว่าเหลี่ยมตัวดีกว่าวันนี้คู่ที่3ในรายการผมออกไปที่ทางด้านอีสานใต้ศิษย์เชฟบุญธรรมให้ไปอีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วมาถึงคู่ที่4ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเอกธรณินม.กรุงเทพธนบุรีหรือชื่อเก่าคือเจ้าฟ้าส่องแสงหนุ่มพรเทพนะครับเจอทางด้านชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองหรือชาญยุทธช.5 พยัคฆ์เก่านะครับวันนี้นักชกเมืองอุบลเจอกันเรียกว่าดามี่แมตช์เมืองดอกบัวครับเจอกันที่พิกัด121 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับผม122 ปอนด์นะครับไม่ใช่121 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเอกธรณินม.กรุงเทพธนบุรีนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีเข่าในเหนียวแน่นสาดแข้งขวาคอล็อกตี ครับวันนี้ยืนระยะมั่นคงกว่าแน่นอนนะครับมีหมัดมีศอกครบเครื่องครับคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเอกธรณินม.กรุงเทพธนบุรีครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 5 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้คู่ที่ 5 ในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมพิฆาตสิทธิ์เชฟบุญธรรมหรือจอมพิฆาตชูวัฒนะเก่านะครับวันนี้เจอทางด้านขนองศึกกกัมปนาทซึ่งเป็นมวยมาเข้าเวรแทนนะครับมาแทนเพชรลุ่งสิทธิ์นายกไก่แปดริ้วนะครับมวยจากปาจีนนะครับขนองศึกกกัมปนาทครับการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกกัมปนาทนะครับมาเข้าเวรแทนผมมองว่าสภาพร่างกายนี่เป็นรองนะครับมวยคู่นี้นะครับคู่ที่ 6 คู่ที่ 5 ในรายการนี้ผมออกไปที่ทางด้าน จอมพิฆาตสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับเป็นมวยขวาฟอร์มสดฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงแล้วก็ผิวกว่าความเป็นมวยดีกว่านะครับฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะน็อกหนึ่งพิชิต เพชรพัชระอาคาเดมี่มาเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2563 นะครับแล้วก็ไปชนะน็อกฉมวกเพชรลูกเจ้าพ่อกุมภกันมาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2563 ที่จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนสุรชัยสสมหมายมาเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยธนกรสเตเดียมนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกเพชรสมหวังชอจารบุญมาเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับถือว่าเป็นมวยที่ฟอร์มสดฟอร์มโดดเด่นมากแข็งแกร่งแข็งแรงมากครับคู่ที่ 5 ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านจอมพิฆาตสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่ 6 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับหรือพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติกวันนี้เจอของจริงนักชกจากบราซิลโลโบภูเก็ตไฟคลับนะครับชกกันที่พิกัด 142 ปอนด์ มวยคู่ที่ 6 นะครับผมมองว่าพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมเหลือเวทีไปนานนะครับเหลือเวทีไปตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 นะครับตั้งแต่ไปแพ้ให้กับหลังขาววสังประภัยเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็หายไปเลยเพิ่งจะมาต่อยไฟนี้ไฟแรกกับทางด้านโลโบภูเก็ตไฟคลับ นักชกจากบราซิลนี่ผมมองว่าวันนี้ทางด้านพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมนี่ลำบากครับมวยคู่ที่ 6 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านโลโบภูเก็ตไฟคลับครับนักชกจากบราซิลฟอร์มหลังนี่ก็ชนะคะแนนปราบศึกศรีโอปอมาเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินก็ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้คะแนนตะเภาแก้วสิงห์มาวินเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้คะแนนชาโดทอเทพสุทิน มาเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 ครับตั้งแต่ ต้นปีมาถึงตอนนี้โลโบภูเก็ตไฟท์คลับนี่เคลื่อนไหวไปแล้ว 3 ไฟต์นะครับ ร่างกายดี ฝีมือดี ความแข็งแกร่งแข็งแรงดีกว่า วันนี้ตัวใหญ่กว่าครับ ผมมองว่าวันนี้พันพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมลำบากแน่นอนครับ คู่ที่ 6 ในรายการนะครับ ผมออกไปที่ทางด้านโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟด้วยนะครับ